สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush คลิปนี้จะเป็นประสบการณ์จากผมส่วนตัวล้วนๆเลยนะแบบไม่มีอะไรอิงเลยอะครับก็คือของผมส่วนตัวนะถ้าคุณไม่อยากทำให้ตัวเอง ไอ ดี พังอะอย่าหาทำแบบนี้จากนี้เดี๋ยวผมจะทำการไล่ๆเป็นหัวข้อไปเลยนะครับคือไล่หัวข้อเพื่อที่จะได้ไม่งงนะโอเคงั้นเราก็มาเข้าเรื่องที่หนึ่งกันเลยครับ อย่าสุ่มกาชาสำหรับตัวที่มันไม่จำเป็นอ่าโอเคทีนี้ตัวคำว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นกรณีก่อนว่าไอตัวละครที่เราจะเอาไปเล่นเนี่ยมันเป็นตัวอะไร เขาเข้าใจความหมายไหมเราสามารถเอาไปทำอะไรกับมันได้บ้างเป็นแค่เมนหลักไหม เป็นตัวซับไหม ทำเหรียญไหม เนี่ยต้องตอบคำถามก่อนสมมุติถ้าตอบคำถามแล้วถ้ามีคำถามแล้วครับแล้วถ้ามันตอบคำถามได้ก็เหมาะเช่นอย่างสมมติวันนี้มีตู้อุนติมา อย่างวันนี้เลยอ่ะเป็นโลเปลอสอุนติถ้าถามผมผมเล่นโซออนผมก็จะเอาแต่อุนติกรณีที่ตี้ผมมีโซออนยังไม่ครบ อะไรแบบนั้นนะครับผมก็ต้องสุ่มให้ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะผมมีแต่นี้ผมมีครบแล้วไงถ้าไม่ครบผมต้องมีมาแทนตัวนี้ แต่ผมมีไคโดผมก็มาแทนได้แต่ถ้าไม่มีเลยนะแบบกรณีแบบมีห้าตัวแล้วแบบขาดหนึ่งตัวอะไรแบบเนี้ยผมจะสุ่ม เนี่ยคือกรณีแรกอย่าสุ่มเพชรมั่วซั่ว เอาแค่ที่จำเป็นเท่านั้นไม่ต้องไปแบบว่าโลกสวยแบบโลกสวยของหลายๆคนอาจจะเฮ้ยแต่ ไอ ดี แบบนี้มันสวยนะ ไอ ดี สวยคืออะไรยังไม่ถูกปลดล็อกแล้วแบบพอมาหน้านี้แล้วแบบเหลือแค่สองตัวละครเหลือแค่หนึ่งตัวละครหูโคตรเท่เลยคือ ไอ ดี ของคุณมีตัวละครครบทุกตัวแต่ความหมายคือครบทุกตัวไม่ได้หมายความว่าจะเล่นทุกตัว แยกกันก่อนนะมันอยู่ที่ว่าคุณสายเติมเงินไหมล่ะ ถ้าคุณสายเติมเงินเช่นอย่างแซงคูดล็อตล่าสุดมาครับมีเพชรอยู่สักพันหรือพันสองนี่แหละที่เหลือเติมเงินไปเลย หกพัน คุณได้แล้ว ยกตัวอย่างจะได้เข้าใจตรงกันเนาะโอเคต่อมาจะสุ่มเพชรเฉพาะตัว อี เอ็กซ์ เท่านั้นแต่เหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องตัว อี เอ็กซ์ เท่านั้นล่ะเพราะว่า ไอ ดี ของคุณจะมีมูลค่าหรือไม่มันอยู่ที่ตัว อี เอ็กซ์ เยอะหรือไม่อย่างแรกนะครับหนึ่ง อี เอ็กซ์ เยอะไหมสอง อี เอ็กซ์ เวลร้อยกี่ตัวสาม อี เอ็กซ์ ที่เล่นอยู่เนี่ยบูทสามไหม เห็นป่ะมันมันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ ไอ ดี ของคุณมีราคา เห็นป่ะอ่านี่แหละก็ยังอยู่ในหมวดของเพชรนะหวังว่าจะเข้าใจทีนี้ผมตอบจากประสบการณ์ของผมก่อนที่ผมเคยพลาดเรียกว่าผมเคยพลาดดีกว่าเช่นอย่างตอนนั้นมีตู้ก็อตอุซอป มาเนื่องจากว่ามันอ่ามีโรเจอร์เนื่องจากว่ามันมีโรเจอร์มาตอนนั้นนะแบบโรเจอร์เพิ่งเพิ่งมาใหม่ๆเลยอะแล้วมีก็อตอุซอปมาเพื่อฆ่าโรเจอร์กูเล่นเลยเห็นป่ะเล่นทันทีสุ่มแม่งเลยเสียไปพันเพชรเห็นป่ะเสียพันเพชรคือแบบอ่ะแล้วไงอ่ะฉันเล่นแบบสบายๆอันนี้คือพูดถึง ไอ ดี เก่านะครับไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะอ่ะโอเคแล้วทีเนี้ยเรามาดูที่ก็อตอุซอปก่อน เห็นไหมเกตเตอร์หมวกฟางโลกใหม่ มันได้แค่สามแล้วทีเนี้ยมันมันสามารถเอาไปทำ sup ได้ไหมครับ ไม่ได้บางคนบ้าถึงขนาดไปทำ boost สามหมายความว่าเอาตอนเนี้ยมีใครเล่นไหมครับก็อดอุซอป เนี่ยคือคำตอบเห็นป่ะหมายความว่าไอเพชรที่สุ่มไปตอนนั้น หนึ่งพัน อ่ะเสียฟรีใช่ไหม เออเนี่ยแหละคือคำตอบอ่ะเอาใหม่แต่หลังจากก็อดอุซอปมาถ้าจำไม่ผิดไม่เกินอีกสามเดือนนะสองหรือสามเดือนนี่แหละ อาคามา อาคาเนี่ยมาเพื่อฆ่าโรเจอร์กับโอเด้งเลยเนี่ยมาเพื่อฆ่าสองตัวเนี้ยอาคาเนี่ยครับ เห็นป่ะสู้ตอนนั้นน่ะบังเอิญว่า ไอ ดี เก่าผมสุ่มได้แต่ผมไม่ได้สุ่มได้ตอนแรกนะเรียกว่ามือดีดีกว่าวันสุดท้ายอ่ะที่อาคาตู้จะหมดอ่ะผมบังเอิญว่าสุ่มได้สามร้อยเพชรอ่ะแต่จริงๆผมควรจะเก็บเพชรตรงนั้น หนึ่งพัน เพื่อมาการันตีไหม เห็นป่ะผมควรเก็บเพื่อมาการันตีดีกว่ามันน่าจะจำไม่ผิดอยู่ สองพันสองร้อย เพชรนะตอนแรกนะ ไม่ สองพันสองร้อย ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอ่ะมีอีกอันนี้แค่เป็นประสบการณ์นะเล่าสู่กันฟังจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมเคยพลาดอะไรและคุณอย่าพลาดแบบผมไม่งั้น ไอ ดี คุณพังอ่ะต่อมาตัวเด็ก ตอนนั้นมีกิจกรรมก็คล้ายๆกับอุนติตอนนี้แหละครับคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกัน คล้ายๆยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาอุนติก่อน สองร้อยห้าสิบเพชรอันนี้ตอนนั้นนะตอนนั้นสองร้อยห้าสิบเพชรคุณจะได้เด็กอ่ะหนึ่ง หนึ่งตัว ผมมีหกร้อย เจ็ดร้อยมั้งสุ่มแม่งหมดเลยได้เวลแปดสิบชื้นใจเลยเห็นป่ะอ่ะเด็กทำอะไรได้บ้างยังโชคดีนะตอนนั้นมันสามารถทำเป็นตัว sup ได้ แต่ถ้าทำ sup ไม่ได้นี่เสียเงินฟรีเอ้ยเสียเพชรฟรีแล้วนะหกร้อย เจ็ดร้อยอ่ะแทนที่จะเก็บเพชรไว้อ่ะไปสุ่มอาคาดีกว่าไหม <laughs> เนี่ยครับมันเลยเป็นคำตอบแล้วผมอยากบอกว่าอ่ะแต่อย่าง deck เนี่ยมัน deck เนี่ยมันสุ่มได้ไหมมันสุ่มได้ครับแต่มันควรสุ่มแค่หกสิบเท่านั้น ที่เหลือเนี่ยค่อยวิ่งเอานั่นแหละคือคำตอบ ปัจจัยที่สองนะครับคือ Overboost ไอ ดี เก่าผมไม่ได้ปั่นเลยคือแบบผมไม่ได้มายุ่งเลยอ่ะเอาง่ายๆว่า ก็เล่นไปตามเกมครับถึงเวลาเล่นก็เอาอาคาคู่ยามาโตะเล่นเท่านั้นและทีเนี้ยไอ้ boost ตรงเนี้ยผมจะทำแค่สองดาวเท่านั้นสองดาวทุกตัวมันเต็มหมดมันจะได้อยู่ที่ overboost สี่สิบ เออแต่สามดาวเนี่ยผมไม่ได้ยุ่งเลยนะสามดาวของ ไอ ดี เก่าผมไม่แตะเลยเออทีเนี้ยมันเลยไปตันอยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้าพอจะเพิ่มมันก็เพิ่มไม่ได้ อะไรแบบนี้ครับคือ boost มันเต็มแค่นั้นอะแล้วโอเคทีนี้บางคนถามเอาพี่แต่ overboost สี่สิบมันเยอะแล้วนะ ฟังดีๆนะ สี่สิบเยอะผมไม่เถียงครับแต่คุณลองนึกภาพใหม่นะสมมุติถ้าอย่างตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมจะทำ overboost หนึ่งร้อยลองนึกภาพถ้า overboost ตรงเนี้ยจากสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยอ่ะ ผมไม่ได้สนใจว่าตัวละครจะเก่งแค่ไหนแต่ผมสนใจว่าไอ้มูลค่าของ ไอ ดี เนี้ยแค่ไหน เอาโอเคนะฟังย้ำดีๆผมตัด อี เอ็กซ์ ออกสมมุตินะมี อี เอ็กซ์ อยู่สามตัวก็แหละแต่ overboost ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยคุณว่ามูลค่าเท่าไหร่ ผมว่าคนไม่น่าให้ต่ำกว่า เจ็ดพัน ไหมครับ เออ และเอาใหม่อีก เห็น ไอ ดี ผมใช่ไหม อี เอ็กซ์ ผมมีกี่ตัว หก เจ็ด แปด อ่ะ ผมมี แปด ถ้า Overboost หนึ่งร้อย และ ไอเวล ร้อยหมดอ่ะ คุณว่าราคาเท่าไหร่ หมื่นอัพดีไหมครับ เนี่ยครับ มันเลยเป็นการการันตีที่ว่าอย่างน้อยคุณเล่นเกมไปแล้วอ่ะ คุณไม่เสียเวลาอะไรขนาดนั้น คือมันก็ยังกลับมาเป็นเงินได้ เห็นป่ะ อย่าง ไอ ดี เก่าที่ผมขาย เลเวล เจ็ดสิบสี่ เลเวล เจ็ดสิบสี่ ถ้าคนเล่นแบบจริงจังนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าปั่นยังไงก็หลักปี หนึ่งปีอ่ะ เล่น Overboost ได้แค่ สี่สิบ และแถมตัวละครก็มีแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะ เออ คือมัน คือมันมีไม่ครบอะครับ เออ และแถมล่าสุดที่ผมยอมขายเพราะว่าผมสุ่มแซงคูดไม่ได้ ดังนั้นผมก็เลยต้องยอมขาย และ ไอ ดี เก่ากับ ไอ ดี ใหม่ที่ผมเพิ่งเพิ่งซื้อมาเนี่ย เอาง่ายๆคือเอา สามพัน ไปแลก สองพันห้าร้อย ไอ ดี เนี่ยที่ซื้อมาอยู่ สองพันห้าร้อย นะ เอาไปแลกมา ง่ายๆว่ายังมีเงินเหลืออีก ห้าร้อย อ่ะ เออ ประมาณนั้น เหตุผลที่แลกก็เพราะว่าไอตัวละครมันมีซ้ำกันหมดเลยเห็นไหม แล้วผมจะเล่น ไอ ดี นี้เพื่อไอแซงคูดร่างเก่ามันก็เล่นไม่ได้ ดังนั้นก็ขายดีกว่า เนี่ยแหละครับ มันเลยเป็นคำตอบ ถ้าไม่อยากให้ ไอ ดี พังก็อย่าหาทำตามนี้นะครับ ประเด็นที่สาม อย่าทำตี้แค่สีเดียวเท่านั้น อ่า ประเด็นนี้มีหลายคนหลงนะครับ หลายคนหลงก็หมายความว่า อย่างมีบางคนบอกว่า เฮ้ย เนี่ยไปทำซับไอ้พวกเนี้ยทำให้ไอ้สี่ดาวพวกเนี้ยเนี่ย ไอ้สี่ดาวที่ผมจัดจัดซับเนี่ย ทำให้มันเป็นก่อนสิ ทำให้มัน boost สอง boost สามไปเลย ย้ำใหม่ ดู ไอ ดี เก่าผมอีกทีหนึ่งดูรูปนะ ลูฟี่สเน็กแมนผม boost สามนะครับ และตัวที่เหลือผมอ่ะกำลังอัพอยู่ เอาง่ายว่า boost สองครึ่งทาง boost สองครึ่งทางไป boost สามทั้งหมด ดังนั้นอย่างที่เห็นก็เลยซับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถามว่าตี้เนี้ยตึงไหม ผมบอกว่าตึง ตอนนี้ถ้าเอามาเล่น patch ตอนนี้นะ คือเล่นแบบสบายเลยนะ patch นี้ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่า แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตอ่ะ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาแล้วมันจะฆ่าตัวเก่า อ่ะ เดี๋ยวบางคนเผื่อจะไม่เข้าใจ ผมเอาภาพจะได้เข้าใจง่ายๆนะ ตอนแรกโรเจอร์กับโอเด้งมาคู่กันใช่ไหม เป็น meta เลย เป็นอยู่กี่เดือนนะ สามเดือน หกเดือนเนาะ หลังจากหกเดือนเนี่ย ระหว่างนั้นมีก็อตอุซอปมา มีอะไรมาที่ผมอธิบายไปแล้วว่าผมทำการสุ่มเสียเพชรไปแบบฟรีๆอ่ะ น่าจะ สองพัน เพชรได้อ่ะ และตอนที่อาคามาผมไม่มีเพชรเลยอ่ะ คือไม่เหลือเลยในการสุ่ม อี เอ็กซ์ อ่ะ และตอนอาคามาบังเอิญว่าผมสุ่มได้ก็บอกไปแล้ว ใช้ สามร้อย เพชร บังเอิญจริงๆ แต่จริงๆมันไม่ควร จริงๆมันควรการันตีนะ อ่ะ แล้วทีนี้ผมได้อาคาคู่กับยามาโตะมาปุ๊บ เป็นไงครับ โอ้โห บันเทิงใจเลยฮะ ก็อย่างที่เห็นครับ ซับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เล่นบันเทิงบันเทิงครับ ฆ่าโรเจอร์แบบยิ้มอะครับ ทุกวันอยากเข้าเล่นเกมเพราะมันสนุกไง เราได้ฆ่าคน ใช่ป่ะ แต่หลังจากนั้น หก เดือนต่อมา ไอ้ลูฟี่กับไคโดมา ถามว่าอาคากับยามาโตะเล่นได้ไหมครับ คำตอบคือไม่ได้ถ้าใครทันนะถ้าใครทันคือรู้เลยคำตอบแม่งเล่นไม่ได้เลยหมายความว่าแบบโอ้โหแล้วผมไม่ได้ปั้นสีอื่นอ่ะเข้าใจความหมายไหมสีอื่นไม่มีและไอตัวละครสี ที่จะมาเล่นกับไอลูฟี่อ่ะผมไม่มีเลยโรเจอร์ผมก็ไม่มีโรเจอร์ผมเพิ่งมาสุ่มได้ตอนหลังเห็นไหมเลเวล ที่เอาให้ดูอยู่ตอนนี้มันเลเวลหกสิบเก้าผมเพิ่งมาสุ่มได้รอบล่าสุดเองนะ เออดังนั้นมันเลยไม่ได้ไง เนี่ยแหละเลยเป็นคำตอบว่าอย่าหาทำอย่าเล่นสีเดียวโอเคป่ะจงเตรียมไว้หลายๆสีอ้าวและการเตรียมเตรียมยังไงล่ะคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยมีอธิบายไปแล้ว อ่ะเอาให้ดูตรงนี้จะได้เข้าใจง่ายกว่าเอาซับให้ดูเลยนะตี้เนี้ยสามดาวทั้งหมดแต่ซับหนึ่งร้อยหกสิบไปแล้วหมายความว่าถ้าทุกสีผมสามดาวแล้วผมกำลังอัพ boost ให้เต็มอ่ะ เนี่ย boost เต็มตรงเนี้ย ซับหนึ่งร้อยหกสิบทุกสี อ่ะเอาใหม่ ซับหนึ่งร้อยหกสิบทุกสีคุณว่ามูลค่าเท่าไหร่ เห็นไหมอย่างแรกมันมีมูลค่าแล้วสองพอเต็มทุกสีเนี่ยไอ้ boost ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยตามที่ผมบอก และไอ้หนึ่งร้อยและไอ้ซับหนึ่งร้อยหกสิบทุกสีอ่ะและไอ้ boost หนึ่งร้อยอ่ะคุณว่าราคาเท่าไหร่ผมยังไม่รวมกับ อี เอ็กซ์ นะ เห็นป่ะเนี่ยครับมันเลยเป็นแบบประสบการณ์ที่อยากจะมาบอกเล่าว่าถ้าคุณไม่อยากทำให้ ไอ ดี ของคุณพังอย่าหาทำเหมือนที่ผมเคยทำโอเคไหมครับอ่ะจบไปแล้วสามปัจจัย ต่อมาปัจจัยที่สี่นะครับก็คือว่าไอเศษตัวละครตรงเนี้ยสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะทำอย่างที่ผมทำจะดีกว่าคือเอาไปแลกเป็นสามดาวเพื่อให้บูทสามขั้นสองเต็มให้หมดก่อน อย่าไปหาทำหมายความว่าอย่าเอาไปแลกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าเอาไปแลกตัวละครอย่างเงี้ยที่มาแลกได้อ่ะ อย่า <laughs> ผมจะบอกว่าอย่าทำไมล่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอา อ่าต้องไปที่หน้าไอเทมก่อนนะครับแล้วก็เอาให้ดูที่ผมบอกว่าอย่าหาทำเนี่ยเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณไม่แลกอ่ะเออถึงแม้ว่าคุณไม่แลกนะครับเห็นไหมว่าชอปเปอร์ตอนนี้เวลร้อยหมดแล้วแล้วก็ยังมีเศษอีกสองร้อย สามร้อยด้วย หมายความว่ายังไงมันก็เวลหนึ่งร้อยอยู่ดีแม้ว่าคุณไม่แลกเพราะว่าหลังจากที่สามดาว boost สามขั้นสองเต็มทั้งหมดแล้วแบบไอตอนนั้นเราน่าจะ boost ร้อยแล้วอะไอตัวละครพวกนี้มันจะหนึ่งร้อยทั้งหมดโดยที่เรายังไม่ได้แลกแต่ถ้าไอตัวไหนที่เราอยากจะ ปั้นต่อเพื่อให้แบบเป็นสี่ดาว boost สามอะครับคุณค่อยมาแลกอีกทีนึงณตอนนั้น โอเคป่ะ เออนั่นแหละคือคำตอบของหัวข้อที่สี่ครับเอาเศษมาทำ boost อย่าเอาเศษไปทำตัวละครไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลับไปข้อก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุณทำสีเดียวสุดท้ายก็พอมี meta ใหม่มาแล้วคุณเล่นไม่ได้ส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการแลกเศษนะครับก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะแต่ว่าเป็นในคนละส่วนกันแค่นั้นเองส่วนที่คุณจะต้องแลกเนี่ยมาที่แต้ม battle ก่อนแล้วมันจะมีเงินอยู่ด้านบนตรงนี้ครับแค่เงินนะแค่เงินพอเอาแค่เงินนะย้ำ ทำการแลกแค่เงินตรงนี้ ครับอย่างเดียวเลย แล้วก็มันหลังจากเรากดตรงนี้ทีนึงครับ มันลงล่างสุดก็คือแลกตรงนี้อันแรกสุด ก็คือแลกเพื่ออะไร มันจะเป็นในแรกส่วนของ อ่าเลเวลเนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้ มันเป็นการแลก up level อย่างตัวละครผมก็เลเวลร้อยแทบจะทุกตัวแล้วนะเฮ้ยโทษครับ อย่างของผมคือเวลมันจะตันทุกตัวแล้ว อันไหนที่มันไม่ตันก็เนี่ยเล่นให้มันตันซะ พอหลังจากตรงนี้เต็มเสร็จหมดแล้วอ่ะก็ไม่ต้องแลกแล้ว เนาะอันนั้นคือส่วนแรกนะ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเนี่ยก็คือในส่วนของโคล่าครับ ก็คือโคล่าเนี่ยทำการแลกจริงๆสำคัญคือตรงนี้ลูกแก้วโอเวอร์บูทสิ่งที่คุณจะต้องมีก่อนเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกพัน ตอนแรกผมแลกไปแล้วประมาณ หกพัน ซึ่งผมอ่ะทันในกิจกรรมใช้ สิบ เพชรและได้ตัวสี่ดาวมาเลยได้เยอะในตอนนั้นนะครับ ดังนั้นผมเลยสามารถทำแบบนี้ได้เนาะถ้าเป็นไปได้คุณควรหา ไอ ดี ที่ทันตู้ สิบ เพชรด้วย จะดีที่สุด หนึ่ง ตู้ทันตู้ สิบ เพชร สอง ตอนนี้มีแซงคูดสาม มีลูฟี่ เอาแบบประเด็นหลักๆก่อน เอาแค่ สาม อย่างนี้ครับ ย้ำใหม่นะ ทันตู้ สิบ เพชร มีแซงคูดตอนนี้ แล้วก็มีลูฟี่ อี เอ็กซ์ ติดแค่นั้นเลย เพราะว่าตัวละครที่เหลือเนี่ยมันสามารถการันตีแต่ลูฟี่มันไม่การันตี ส่วนทำไมต้องแซงคูดเพราะว่ามันเป็นตัว meta นะตอนนี้ แค่นั้นแหละ เอาแบบหลักๆก่อนนะ ส่วนที่เหลือถ้ามีติดมาได้ก็ดีนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ นะ ก็คือทำการแลกไว้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเอาไปทำ boost ยังไงครับ เนี่ยตรงนี้เอาไว้ทำ boost ถ้ามีสัก หกพัน ก็สามารถทำ boost ได้ทุกตัวละคร ยันเรา boost โอ ยันยันเรา over boost หนึ่งร้อยอะครับ เออ นี่แหละที่มันสำคัญ และก็เพิ่มเติมมาหน้าปกติ อย่าหาทำก็คืออย่าเอาโคล่าไปแลกพวกเนี้ย ไอ ดี เก่าผมแลกครบทุกตัวเลย เออ โคตรเท่เลย แต่ประเด็นคือแลกมาเล่นเลยไม่ได้เลยครับ เล่นตัวหลักก็ไม่ได้ ทำซับก็ไม่ได้ เลี้ยนก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยแหละก็เลยเป็นคำตอบเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของเศษพวกนี้เศษตัวละครที่จะต้องเอาไปยัดนะครับ เพื่อมีคนถามว่า เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มเริ่มจากสามดาวก่อน จะได้เข้าใจตรงกัน ทุกตัวละครเนี่ยสามารถมีแลกได้ทั้งหมด ตามที่เห็นหน้านี้เลย ตัวละครที่ไม่มีแลก ผมบอกก่อน ไม่มีแลกก็คือลูฟี่ตัวนี้ครับ ดังนั้นหลังจากที่อ่าครบไอเนี่ยครับอ่าครบจัดอันดับอ่ะ เออ ครบทุกครั้งอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยจัดอันดับอีกสี่วันเนี่ย ครบทุกครั้งเราจะได้ห้าสิบ เอาห้าสิบตรงนั้นอ่ะไปยัดลูฟี่หมัดฟ้า ตัวเดียวเลยนะ ตัวอื่นไม่ต้องยัด เพราะว่ามันมีให้แลกครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็ส่วนบางคนงงว่าอ่ะมันทำไมถึงตัวนี้มีแลกตัวอื่นไม่มีแลกก็ดูหน้านี้เอา คุณลองสังเกตเลยก็ได้ เพราะผมเห็นมีทุกตัวยกเว้นลูฟี่หมัดฟ้า ดังนั้นคุณต้องแลกตัวนั้นไว้ครับ โอเคไหม ส่วนไอลูฟี่หมัดแดงก็คือไม่มีให้แลกเหมือนกัน แต่มีกิจกรรมก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้สามารถ boost สามพันสองได้แล้ว สำหรับคนที่ทันก็รอดตัว คนที่ไม่ทันก็ต้องยัดทั้งหมัดฟ้าและหมัดแดง อ่ะ หวังว่าจะเข้าใจเนาะ ต่อมาอันนี้สามดาวนะ สองดาวไม่ต้องยัดอะไรเลยครับปล่อย เพราะเดี๋ยวมันได้เต็มอยู่แล้ว ทีนี้มาอยู่ที่สี่ดาวแล้วครับ มีคนถามว่าเอ้ยพี่ตัวนี้ผมยัดดีไหม ตัวนี้ผมยัดดีไหม อันนี้เป็นข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งที่ผมพลาดไป อย่าตลกนะ อย่าขำไปนะ ผมโง่จริงๆนะ คือมันไม่มีคนบอกไง ผมเลยตั้งใจที่จะทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะ อ่า เดี๋ยวนะ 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 อยู่ไหนวะอยู่ไหน อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึงขอเลื่อนแป๊บ อยู่ไหนวะ แถวนี้ อ่า นี่ไงตัวพระเอกของเรา งงปะ คือในตู้อ่ะมันก็มีให้แลก สองพันห้าร้อย เศษแลกได้ทุกวัน สิบ เศษ สิบ เศษใช่ไหม ผมเสือกเอาอันเนี้ยไปยัด อยากเวลร้อยแบบไวๆไง เออ เพื่อที่แท็กมันจะได้เต็ม <laughs> ผมไม่รู้ถึงขนาดนั้น อ่ะ แท็ก แท็กหรือซับก่อนดีกว่า ผมก็ไม่รู้ ผมเป็นประสบการณ์จากตัวผมเอง เนี่ย ผมก็เอาไปยัดไอ้พวกเนี้ย ทั้งๆที่มันก็สามารถแลกเศษตรงนี้ได้อะ เนี่ย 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 อันเนี้ยมันแลกได้อยู่เนี่ย เนี่ยก็แลกได้ทุกวันเนี่ย เห็นป่ะ แลกได้ อย่ายัดนะครับ ไอตัวละครที่ต้องยัดอ่ะ มีหนึ่ง legend แต่ต้องเป็น legend ที่เราจะเอาไว้ทำ sup ด้วย เนี่ยคือตัวที่สำคัญ อ่ะ เช่นสมมุติผมมีชัปเปอร์ตัวเนี้ย ผมควรยัด เพราะผมซื้อไม่ได้ ผมไม่ ผมไม่ใช่สายเติมนะ แต่ผมเป็นสายลงทุน ไอ ดี ลงทุน ไอ ดี เพื่อเอามาปั่น แต่ผมไม่ได้เติม โอเคนะ เนี่ย ผมก็จะยัดไอตัวพวกเนี้ย หรือเอาไปยัด อี เอ็กซ์ นั่นแหละ ถ้าผมจะเอาไปยัดนะ กรณีที่แบบอยากให้มันเต็มไวๆอ่ะ แต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ไอตอนเนี้ยสำหรับความรู้ที่ผมมีนะตอนเนี้ย ไอเศษสี่ดาวตรงเนี้ย ผมจะยัดแต่ตัวเมนหลักเท่านั้น อ่ะ เป็นยังไง สมมุติ สมมุติ อ่า ต้องบอกอย่างนี้จะได้เห็นภาพตรงกัน อย่างตอนเนี้ยผมเล่นคู่หลักก็คือเซโต้กับโรเจอร์ ไอเซโต้เนี่ยเวลมันจะหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหม ผมจะยัดให้จนหนึ่งร้อย แต่โรเจอร์ผมไม่ยัด อ่ะ บางคนงง เฮ้ยเดี๋ยว โรเจอร์หนึ่งร้อยมันก็เก่งไม่ใช่หรอ เก่งครับ ผมไม่เถียงเลย แต่ว่าไอตอนที่ผมเล่นหลักๆอ่ะ เซโต้มันแทบไม่ตายอยู่แล้วครับ ดังนั้นผมเลยมองว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ผมจะต้องอัพไอเนี้ยให้เวลหนึ่งร้อยไวๆ ผมมองว่าไม่จำเป็นนะ ผมก็เลยไม่อัพ เอาง่ายๆว่าคำตอบคือคุณจะแลกเศษก็ต่อเมื่อเป็นตัวละครที่คุณเล่น main หลักและต้องการให้มันเวลหนึ่งร้อยไวๆอะครับ ค่อยยัด อ่ะ สมมุติถ้าผมยัดตรงนี้เสร็จปั๊บ ผมจะเอาเศษตรงเนี้ยไปทำอะไรต่อ ผมตอบเลยนะ ถ้ายัดเสร็จเวลหนึ่งร้อยหลังจากนี้ ถ้าอ่าหลังจากซีซั่นมานู่นนี่มาตรงเนี้ยมันจะได้ทีละห้าสิบเพชร ห้าสิบเพชร แล้วก็อ่าจะได้จากการที่กิจกรรมทุกสัปดาห์ละยี่สิบอะครับ เอาง่ายๆว่าหนึ่งเดือนอะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเศษ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเศษ ผมจะเก็บและไม่ใช้อะไรเลย ผมจะเอาไปใช้ตอนไหน ตอน meta ตอนสี่ปีนู่นเลยครับ อ่ะ บางคนอาจงง ห้าเดือน อ่ะ คูณไปก่อน ห้าเดือนมันตกประมาณเก้าร้อยใช่ไหม จากนั้นผมจะทำการสุ่ม อี เอ็กซ์ ให้ได้แค่เวลหกสิบพอ หลังจากหกสิบปั๊บผมก็จะยัดเศษตรงเนี้ย ผมมีเก้าร้อยเศษใช่ป่ะ นับแค่ห้าเดือนนะ แต่ถ้าหกเดือนก็นับเพิ่มไปอีกเนาะ อันนี้ผมนับห้าเดือนพอ การที่ทำจากหกสิบไปแปดสิบเนี่ยเลเวลอ่ะอย่างที่ผมบอกผมสุ่มแค่ตัวเดียวเวลหกสิบใช่ไหมผมก็จะยัดตรงเนี้ยให้มันแปดสิบเลยทันที อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะผมพูดถึงตัวใหม่ไปแล้วนะเออมันจะใช้อยู่ที่สี่ร้อยมันก็จะได้โดยทันทีถูกไหมแถมเพชรเอ้ยแถมเศษตรงเนี้ยคุณก็ยังเหลืออีกแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมาสองตัวอ่ะคิดใหม่เก้าร้อยหารสองก็ได้ตัวละสี่ร้อยห้าสิบมาสองตัวคือเวลแปดสิบสองตัวเลยและเพชรที่เหลือก็อยู่แค่ว่าคุณจะสุ่มได้หรือไม่ได้แล้วถ้าโชคดีหน่อยก็ได้สองตัวถ้าดวงแบบเกลือๆหน่อยก็ได้แค่ตัวเดียวแบบผมเนี่ยรอบนี้ผมได้แค่ตัวเดียวเห็นป่ะแต่รอบหน้าผมก็จะได้อีกตัวหนึ่งก็จาก อี เอ็กซ์ แปดตัวก็จะเป็นเก้าถ้าดวงดีก็สิบอ่าก็อันเนี้ยเป็นตัวอย่างเนาะที่เหลือก็น่าจะครบทุกกระบวนการแล้วครับทีนี้ผมพูดถึงอนาคตนะคลิปใกล้จบแล้วพูดถึงอนาคตเลยตอนนี้คือแซงคูดกับเซโตมาก็คือเซตสีเขียวถูกไหมและคุณคิดว่าอนาคตจะเป็นสีอะไรผมการันตีเลยว่าสีแดงแน่นอนเพราะว่าตอนแรกโรเจอร์โอเด้งอาคา ยามาโตะมาฆ่าโรเจอร์โอเด้งใช่ไหมต่อมาอาคากับยามาโตะผมเล่นแบบสบายใจอยู่หกเดือนปุ๊บเจอลูฟี่เข้าไปยังไงยังไงดีถึงจะขายไอดีเลยทีเดียว <laughs> คือมันเล่นไม่ได้จริงๆมันเล่นไม่ได้ก็ต้องยอมรับไงเห็นป่ะสมมุตินะเอาภาพแบบจริงๆให้ให้เห็นกันเลยดีกว่าสมมุติว่าถ้าอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับคือถ้าผมไปปั่นไอ้ลูฟี่เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ sup ตรงเนี้ยให้เต็มร้อยหกสิบมันได้ร้อยหกสิบพอๆกันเลยนะมันไม่ห่างกันเยอะแล้วทีเนี้ยไอ้แซงไอ้แซงคูดกับเซโต้มาตอนเนี้ยเอาผมเอาตอนนี้เลยนะสำหรับใครที่ปั่นแบบที่ผมคิดอยู่นะตอนเนี้ยที่จินตนาการว่าแต่ก่อนผมเคยทำอ่ะทำพวกเนี้ยให้เป็น boost สองให้หมด up ไป boost สามด้วยเหมือนตี้เก่าที่ผมเคยทำอ่ะสีแดงอ่ะเออคุณเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยคนเหล่านั้นอ่ะแทบจะไม่อยากเล่นเลยจะเป็นความรู้สึกเดียวกับผมอ่ะเคยเป็นเข้าใจความหมายไหมคือมันลงคือว่ามันจะวน loop เดียวกันนะครับเอองั้นหมายความว่าคุณปั่นไปเทพให้ตายสุดท้ายเจอตัว main หลักที่มันมาแก้ทางคุณก็เล่นตัวนั้นไม่ได้อีกแล้วซึ่งตอนนี้ถามว่าไอ้ลูฟี่ผมอ่ะตี้ลูฟี่อันนี้เอาให้ดูอีกที sup ร้อยหกสิบถามว่า sup เยอะกว่าควรเล่นมากกว่าตี้ของเซตโต้กับโรเจอร์ไหมผมบอกตรงๆว่าควรเล่นกว่าเพราะ sup เยอะกว่าแต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณก็รู้ว่าลูฟี่สู้เซตโต้ไม่ได้เลย <laughs> นี่แหละคือคำตอบและลูฟี่ก็สู้โรเจอร์ยากด้วยเห็นไหมนี่แหละ ไอ ดี คุณจะพังสาเหตุและเหตุผลที่ผมขาย ไอ ดี เก่าแต่ ไอ ดี เก่าก็สามารถขายได้นะแต่วงใหม่วนมาใหม่อีกทีนึงว่าและถ้า ไอ ดี เก่าหนึ่งปีที่ผมเล่นมาผมทำแบบ ไอ ดี เนี้ยเชื่อไหมว่าป่านเนี้ยไอ้ boost ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่สี่สิบสี่ตอนนี้ boost ของผม ไอ ดี ใหม่เท่ากับ ไอ ดี เก่าแล้วนะสี่สิบห้าแล้วนะ boost up ได้ทุกวันนะพรุ่งนี้สี่สิบหกแล้วเนี่ย up ได้ทุกวันด้วยสมมุติใหม่ว่าถ้าหนึ่งปีเล่นเท่ากันแล้ว boost ตรงนี้หนึ่งร้อยไอตอนที่ผมขายไปอ่ะ ไอ ดี เก่าอยู่ สามพัน คุณว่าได้มูลค่าเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน นั่นแหละคือคำตอบได้เงินมากกว่า ไอ ดี ดีกว่าดูน่าซื้อกว่า sup ทุกสีได้หมดอนาคตถ้า meta มาใหม่คุณก็มีทุกสีพร้อมในการเล่น โอเคไหมอ่ะที่เหลือคุณตัดสินใจแล้วกันนะว่าที่ผมทำคลิปนี้ไปมันเป็นบทเรียนหรือเปล่า จะทำตามผมดีไหมหรือว่าไม่เอาอ่ะจะเอาแบบที่ผมเคยทำตัดสินใจเองนะครับถือว่าผมบอกไว้หมดแล้ว ครับบอกด้วยความหวังดี